สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 7 ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับขนมจีนอบแห้งป้าเพ็ญศรีนะคะ
จุดเริ่มต้นนะครับ ขนมจีนอบแห้งป้าเพ็ญศรีเริ่มวางขายในปี 2552 นะครับ และมีหน่วยงานภาครัฐต่างๆ เข้ามาช่วยพัฒนาต่อยอดทำให้ ได้รับการรับรองมาตรฐานผ่านเครื่องหมาย OTOP นะครับ จนกระทั่งมีการขยายกิจการไปยังตลาดโมเดิร์นเทรดทั่วประเทศรวมถึงมีการส่งออกไปยังต่างประเทศถึง 8 ประเทศนะครับ
ต่อมาเรื่อง PETEL นะคะ PETEL ก็คือรัฐบาลมีแผนนโยบายในการผลักดันอุตสาหกรรมอาหารอย่างมาก ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยเริ่มมีแนวโน้มฟื้นตัวจากผลกระทบของโควิด-19 แล้ว แล้วก็จากปัจจัยของโควิด-19 เนี่ยทำให้คนในสังคมตระหนักถึงสุขอนามัยบ้าง แล้วก็สำหรับเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกภาคธุรกิจ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปมีกระบวนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอันดับที่ 3 ของอุตสาหกรรมทั้งหมด และสุดท้ายกฎหมายนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยกำหนดแนวทางในการดำเนินงานของธุรกิจให้ถูกต้อง
ภัยคุกคามคู่แข่งรายใหม่นะครับกระบวนการผลิตไม่ซับซ้อนเข้าสู่ตลาดได้ง่าย สามารถเข้าถึงสถานที่จัดจำหน่ายได้หลายช่องทาง ความสามารถในการสั่งซื้อของผู้ประกอบการรายใหม่มีน้อยกว่าครับอำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์มีวัตถุดิบหลักเป็นแป้งนะครับ มีให้เลือกหลายราย วัตถุดิบของซัพพลายเออร์ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักอำนาจต่อรองของผู้ซื้อ ผู้ซื้อต่อรองไม่ได้มาก จากการที่ขนมจีนอบแห้งมีจำนวนไม่กี่ราย ภัยคุกคามสินค้าตัวแทนนะครับ สินค้าตัวแทนมีอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัญชาติตะวันตกนะครับ การแข่งขันอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ ขนมจีนอบแห้งมีจำนวนน้อยราย กระจุกตัวอยู่ในสถานที่เดียวกัน คุณลักษณะต่างๆ มีรูปแบบเดียวกันครับ
ต่อมาเรื่องของ value chain นะคะ inbound logistics เนี่ยก็คือบริษัทรับวัตถุดิบมาจากซัพพลายเออร์ด้วยรถบรรทุกของบริษัทเอง ส่วนกระบวนการผลิตก็จะมีการคลุกเคล้าแป้งผ่าน แล้วก็บีบเส้นผ่านเครื่องจักร แล้วก็ outbound logistics จะกระจายสินค้าไปยังร้านอาหารและตลาด modern trade และ Marketing and Sales เนี่ยก็จะมีการเน้นประชาสัมพันธ์ด้วยการออกบูธตามสถานที่ต่างๆ ส่วนในเรื่องของบริการก็จะมีบริการเป็นแบบครอบครัวช่วยกันไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า ในเรื่องของ procurement แล้วก็บริษัทเนี่ยเราสามารถหา วัตถุดิบจากแหล่งที่มีคุณภาพดีและแตกต่างจากคู่แข่งก็คือฝั่งลาวนั่นเอง ส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีเรามีเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็เครื่องวัดความชื้นสัมผัส ในเรื่องของ Human Resource ก็คือเราจะมีการจัดจ้างพนักงานตามตำแหน่งหน้าที่ครอบคลุมทุกภาระหน้าที่และเรื่องของระบบสารสนเทศ ก็จะมีการใช้ระบบ Microsoft Excel เป็นโปรแกรมดำเนินงานของทุกฝ่าย
ครับ VRIO นะครับ V จะเป็นเส้นขนมจีนทั่วไปจะเน่าเสียได้ง่ายนะครับ บริษัทจึงนำมาอบแห้งเพื่อยืดอายุให้อยู่ได้นานเป็นปีนะครับ ส่วน R นะครับ มีผัก พืชผักท้องถิ่นนะครับ เป็นส่วนประกอบเพื่อให้มีกลิ่นและรสชาติสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ ส่วน I นะครับ มีเทคนิคการใช้อัตราส่วนในการผสมแป้งแต่ละชนิดเข้าด้วยกัน และมีส่วนผสมที่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้แป้งมีความ เหนียวนุ่มกำลังดีมากขึ้นครับ ส่วน O นะครับ มีพนักงานแต่ละแผนกดำเนินงานและส่งต่อร่วมกันอย่างเป็นระบบ ทั้งฝ่ายจัดซื้อวัตถุดิบ ฝ่ายควบคุมคุณภาพวัตถุดิบ ฝ่ายบริหารคงคลังนะครับ และก็ฝ่ายผลิต ครับ
ต่อไปนะคะเป็นตาราง IFE นะคะ ปัจจัยภายในทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ค่ะ ต่อไปตาราง EFE นะคะ ปัจจัยภายนอกทั้งโอกาสและอุปสรรคเนี่ยอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.45 สภาพโดยรวมของปัจจัยภายนอกเนี่ยมีโอกาสมาก แต่ก็ยังถือว่ายังมีอุปสรรคค่ะ ต่อไปเป็นตาราง CPM นะคะ ขนมจีนป้าเพ็ญศรีอบแห้งเนี่ยถือว่า มีข้อได้เปรียบกับคู่แข่งอื่นอยู่ค่ะ
ตารางของตลาดเมติกนะคะก็คือสรุปได้ว่าเราควรที่จะขอความช่วยเหลือในการวางจำหน่ายสินค้าในสถานที่ที่รัฐสามารถช่วยเหลือสนับสนุนได้แล้วก็จากสถานการณ์แบบนี้เราควรเน้นวางขายในช่องทางที่เติบโตสวนทางกับเศรษฐกิจอย่างช่องทางออนไลน์และ Delivery แล้วก็ควรที่จะมีการนำนโยบายคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้เข้ามาใช้โดยต่อรองเรื่องภาษีกับภาครัฐแล้วก็สุดท้ายคือใช้หลักของ Outlet เพื่อจำหน่ายสินค้าในราคาถูกมากแต่ไม่เสียคุณค่า ในเรื่องของ IE Magic เนี่ยก็คือจากการประเมินพบว่าบริษัทอยู่ในช่องที่ 5 ซึ่งหมายความว่าบริษัทเผชิญอยู่ทุกสถานการณ์จึงควรใช้กลยุทธ์รักษาเสถียรภาพในรูปแบบการทำกำไรจากการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นต้องให้น้อยลงแล้วก็ตาราง BCG เนี่ยเราจัดอยู่ในหมู่กลุ่มของ question mark เนื่องจากปัจจุบันเรามีกระแสเงินสดเข้ามาค่อนข้างน้อยจำเป็นต้องใช้เงินทุนในการส่งเสริมการขายให้ผู้บริโภคเกิด awareness มากที่สุด ในต่อมานะคะก็คือ Brand Purpose นะคะก็คือวิสัยทัศน์ของเราหรือ vision เนี่ยก็คือเราจะเป็นผู้นำด้านการกระจายสินค้าธุรกิจขนมจีนอบแห้งพันธกิจของเราคือมุ่งพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานและวัตถุประสงค์คือการเพิ่มยอดขาย 30% จากปีก่อน
ค่ะในส่วนของกลยุทธ์ระดับองค์กรนะคะ ภาครัฐมีนโยบายผลักดันสินค้าโอท็อปจึงเหมาะกับกลยุทธ์พัฒนาเพื่อเพิ่มยอดขายและกระจายสินค้าอย่างมากยิ่งขึ้นค่ะ
กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ